พันตำรวจเอกสุทธิศักดิ์ วันที หัวหน้าชุดปราบปรามการกระทำความผิดทางเทคโนโลยีและสารสนเทศ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะนำหมายค้นศาลพัทยาตรวจค้นบ้านเลขที่ 444/1123 บ้านสวนลลนาซอยชัยพฤกษ์ตำบลหนองปลือ หลังจากสืบทราบว่าลักลอบเปิดให้มีการเล่นพนันออนไลน์ ในที่เกิดเหตุเป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นเนื้อที่กว่า 50 ตารางวา ชายไทย 4 คน หญิงไทย 2 คนกำลังให้บริการลูกค้าเล่นเกมพนันออนไลน์ เจ้าหน้าที่ตรวจยึดเครื่องคอมพิวเตอร์แบบตั้งโต๊ะ 10 เครื่อง รถยนต์ 4 คัน ส่วนลูกค้าในระบบออนไลน์มีราว 10,000 คน นอกจากนั้นยังตรวจยึดสมุดบัญชีธนาคารต่างๆ จำนวน 9 เล่ม ยอดเงินเฉลี่ยวันละ 10,000 บาท การจับกุมในครั้งนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเบาะแส โดยมีการเปิดพนันออนไลน์ จึงขอหมายค้นศาลจังหวัดพัทยาพร้อมกับประสานเจ้าหน้าที่ชุดสืบสภ.เมืองพัทยาเข้าตรวจค้นนะคะ จากการสอบสวนทั้งหมดยอมรับสารภาพค่ะ เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวพร้อมกับดำเนินคดีในข้อกล่าวหาร่วมกันเป็นผู้จัดให้มีการเล่น หรือทำอุบาย ประชาสัมพันธ์ ประกาศโฆษณาชักชวน ทางตรงหรือทางอ้อม ให้ผู้อื่นเล่นการพนันโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ
ไม่ต้อง
โอ้ย